ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและฝ่ายปกครองนะครับเตรียมได้มีการตั้งทนายช่วยเหลือคุณปู่อดีตทหารผ่านศึกที่มีข้อพิพาทเรื่องที่ดินและหลังจากถูกคู่กรณีสร้างรั้วปิดกั้นทางเข้าออกจนต้องมานอนอยู่ที่ริมถนนครับ นายวีรวุฒิปุตรเสนิรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเตรียมตั้งทนายเพื่อที่จะช่วยเหลือนายดีสุขมงคลอดีตทหารผ่านศึกอายุ101ปีครับซึ่งเป็นชาวอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองหลังจากที่ถูกเพื่อนบ้านสร้างรั้วลวดหนามปิดกั้นทางเข้าออกบ้านทำให้ต้องไปอาศัยอยู่ริมถนนหน้าทางเข้าหมู่บ้าน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอวิเศษชัยชาญและตำรวจสถานีตำรวจภูธรวิเศษชัยชาญได้เข้าพบกับนายดีญาติและก็ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลศาลเจ้าโรงทองเพื่อที่จะหารือถึงทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน เบื้องต้นนะครับนายวิชัยตั้งคำเจริญในอำเภอวิเศษชัยชาญก็ได้มีการประสานสำนักงานอัยการจังหวัดอ่างทองเพื่อที่จะเชิญคู่กรณีมาเจรจาไกล่เกลี่ยหาข้อยุติเรื่องนี้ครับ